ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับที่ส่งเสริมให้บุคลากร นักศึกษานะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันดูแลสุขภาพโดยมอบหมายให้กับงานกีฬาและนันทนาการกองพัฒนานักศึกษาเป็นผู้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมในด้านสุขภาพในทุกมิติโดยวันนี้กองพัฒนานักศึกษาของเรานะครับมีสนามกีฬาที่ได้รับความรับผิดชอบดูแลอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด สนามมีทั้งสนามในร่มและก็สนามกลางแจ้งนะครับซึ่งทุกสนามเนี่ยพร้อมจะเปิดรับให้กับบุคลากรอาจารย์นะครับนักศึกษารวมทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาใช้บริการกันอย่างเต็มที่โดยมีระบบในการ ยืมสนามนะครับขอจองสนามรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผ่านทางระบบเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยในส่วนของงานกีฬาซึ่งแฝงลิงก์อยู่ที่ เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับซึ่งก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่ไม่สะดวกมาจองสนามในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับนอกจากนี้งานกีฬาและนันทนาการของเรานะครับยังยกระดับในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับมีการจัดกิจกรรมให้กับชุมชนท้องถิ่นในหลากหลายมิติในเรื่องของการส่งเสริมการสุขภาพเช่นในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับในรอบที่หนึ่งรอบที่สองเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมตารางเก้าช่องนะครับซึ่งมีการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในตำบลต่างๆนะครับร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับนอกจากนั้นแล้วเราจะมีการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการผ่านทางหลักสูตรของกีฬาและนันทนาการซึ่งวันนี้เนี่ยทางงานกีฬาและนันทนาการได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วถ้าพี่น้องประชาชนนักศึกษาบุคลากรสนใจที่จะร่วมกิจกรรมกีฬาและนันทนาการในรูปแบบที่เป็นหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานเราพร้อมรองรับและก็ให้บริการในทุกท่านนะครับในการดูแลสุขภาพร่วมกันนะครับนอกจากนี้งานกีฬาและนันทนาการนะครับในส่วนของสนามในส่วนของกีฬาสุขภาพเพื่อชุมชนแล้วเรายังมีแผนนะครับที่จะเปิดหลักสูตรในการดูแลนักศึกษานักกีฬานะครับเป็นหลักสูตรพละศึกษาหรือไม่ก็เป็นหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์กายภาพนะครับในการดูแลเรื่องของนักกีฬานะครับซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรอยู่ร่วมกับคณะครุศาสตร์ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมในด้านกีฬาและนันทนาการของกองพัฒนานักศึกษาโดยเฉพาะงานกีฬาและนันทนาการก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันดูแลสุขภาพ